SkyStory-Th เรื่องเล่าจากฟากฟ้า ตอน สวดมนต์ข้ามปีได้บุญจริงไหม บุญที่แท้จริงเกิดตอนสวด หรือตอนเราเข้าใจ สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงสิ้นปีแบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงมี plan ในใจแล้วใช่ไหมคะ ว่าจะไปสวดมนต์ข้ามปีที่ไหนดี ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่า ใครที่ตั้งใจจะไปสวดเพื่อความสบายใจ เพื่อความเป็นสิริมงคลทำเลยค่ะ ตราบใดที่เราทำแล้วใจเราเป็นสุข ไม่เดือดร้อนเงินในกระเป๋า และไม่ได้เบียดเบียนเวลาของคนใกล้ชิด ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีงามมากๆเลยค่ะ อย่างน้อยก็ดีกว่าเราพาตัวเองไปอยู่ในวงเหล้าหรือพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะ แต่ก่อนจะไปสวดมนต์ข้ามปี อยากเล่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ฟังค่ะ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าประเพณีทำกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่ความจริงแล้วในพระไตรปิฎกไม่มีบันทึกเรื่องการสวดมนต์ข้ามปีไว้นะคะ กิจกรรมนี้เรียกได้ว่าเป็นประเพณีประดิษฐ์ใหม่ ที่เพิ่งเกิดขึ้นในไทยเมื่อประมาณ 20 ปีที่ผ่านมานี่เองค่ะ เริ่มต้นจริงๆจังๆในช่วงปีพ.ศ. 2548 ถึง 2549 โดยไอเดียของวัดสะเกษเพื่อเป็นกุศโลบายดึงคนออกจากวงเหล้าให้มาทำเรื่องดีๆ รับปีใหม่แทนค่ะ เป็นเจตนาที่ดีมากๆเลยนะคะ เพียงแต่ยุคหลังๆอาจจะมีเรื่องของพุทธพาณิชย์เข้ามาปนบ้าง เน้นไปที่ปริมาณคนเยอะๆไว้ก่อน แต่เราในฐานะคนยุคใหม่ก็ต้องเลือกเสพอย่างมีสตินะคะ เลือกวัดที่สงบแล้วก็เหมาะกับเราจริงๆค่ะ ทีนี้ในค่ำคืนที่เรานั่งพนมมือสวดบาลียาวๆ เคยสงสัยกันไหมคะว่าเราได้บุญตอนไหน จริงๆแล้วการสวดมนต์มี 3 ระดับค่ะ ลองเช็คดูนะคะว่าปีนี้เราจะสวดระดับไหน ระดับที่ 1 ระดับเสียง คือสวดตามเข้าไปเรื่อยๆ แปลไม่ออก อันนี้เหมือนเรากินยาแก้ปวดค่ะ ได้ความสงบชั่วคราว จิตไม่ฟุ้งซ่าน แต่ก็ยังแก้ต้นเหตุปัญหาชีวิตไม่ได้ ระดับที่ 2 ระดับความหมาย คือสวดแล้วเข้าใจคำแปล เช่น บทที่บอกว่าทุกอย่างไม่เที่ยง ถ้าเราเข้าใจ ปัญญาก็จะเกิดทันทีค่ะ ใจเราจะเริ่มปล่อยวางความยึดติดได้ ระดับที่ 3 ระดับปฏิบัติ อันนี้คือแก่นแท้ที่สุดค่ะ คือการจำคำสอนในบทสวดมาปรับเปลี่ยนนิสัยและการกระทำของเราจริงๆค่ะ พูดถึงบทสวดที่นิยมสวดกันมากที่สุดในคืนข้ามปีก็คือบทมงคลสูตร 38 ประการค่ะ เชื่อไหมคะว่าถ้าเราแปลความหมายดูทั้ง 30 ข้อนี้ ไม่มีข้อไหนเลยที่บอกให้เราอ้อนวอนขอพรจากเทพเจ้า แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเน้นเรื่องการกระทำล้วนๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ไม่คบคนพาล คบหาบัณฑิต บูชาคนที่ควรบูชา การดูแลพ่อแม่ สงเคราะห์ลูกและภรรยาหรือสามี การทำงานที่ไม่คั่งค้าง การรู้จักอดทน การว่านอนสอนง่าย ไปจนถึงขั้นสูงสุดก็คือการทำจิตให้ไม่หวั่นไหวกับโลกธรรม เห็นไหมคะว่ามงคลไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มาจากมือและใจของเราที่ลงมือทำเองทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นปีใหม่นี้อยากชวนทุกคนมาลองเปลี่ยนบทบาทตัวเองดูค่ะ เลิกเป็นนักเชื่อที่รอคอยปาฏิหาริย์แล้วเปลี่ยนมาเป็นนักปฏิบัติที่สร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ปีที่ผ่านมามีนิสัยอะไรที่ฉุดรั้งเราไว้ ความขี้เกียจ ความฟุ่มเฟือย หรืออารมณ์ร้อน ถ้าเราไปนั่งสวดมนต์จนคอแห้ง แต่กลับมาแล้วยังใช้นิสัยเดิมๆ ปีหน้ามันก็คงเป็นเหมือนเดิม จริงไหมคะ การแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือการเริ่มแก้นิสัยค่ะ อย่ามัวแต่สวดอ้อนวอนขอพร แต่ให้ลงมือทำเหตุที่ดีให้ถึงพร้อม เปลี่ยนจากการนับถือพุทธแบบงมงาย มาเป็นพุทธแบบตื่นรู้ด้วยเหตุและผล ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งการลงมือทำและเป็นปีแห่งปัญญาของทุกคนนะคะ และถ้าใครชอบเนื้อหาที่ชวนให้คิด และพากันตื่นรู้ด้วยเหตุและผลแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อให้คนที่คุณรัก และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราตั้งใจทำมาฝากกันค่ะ สุดท้ายนี้ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งดีงามที่คุณเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้ทุกคนเป็นผู้มีสติในทุกย่างก้าว ขอให้มีสติเป็นเกราะป้องกันภัย มีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางชีวิต ไม่ว่าจะเจอความสุขหรือความทุกข์ ก็ขอให้รู้เท่าทัน ไม่หลงระเริง และไม่จมดิ่ง ขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีที่ตื่นจากความหลงและเบิกบานด้วยความจริงนะคะ เจริญในธรรมและสวัสดีปีใหม่ทุกคนค่ะ